แต่ตอนนี้ปัญหาว่าจะมีคดีอื่นๆตามมาไม่เช่นฟอกเงินอะไรเนี่ยบ้านช่องบ้าน5-6 หลังในหมู่บ้านเดียวกัน มีรีสอร์ทมีบ้านที่สุดอะไรอ่ะวิษณุโลก ไปเจ้าศิระเจนจาคะเพื่อนผมสร้าง6 ล้าน มันจบแล้วมันเป็นเวรเป็นกรรม ใครก็แล้วแต่ที่มึงก่อกรรมทำเข็นไว้สุดท้ายแล้วแม่งก็ติดคุกทุกรายและไอ้พวกที่บอกว่ารักชาติรักแผ่นดินโดนน้ำลาย เพราะฉะนั้นเนี่ยนะจะบอกว่าเนี่ยผมโดนปลดแล้วแต่ผมชอบเข้าไปแอคงานในทำเนียบ นะผมมีบัตรเข้าทำเนียบ เพราะว่าเจ้าหน้าที่เขาไม่รู้ก็คิดยังไม่รู้ว่าผมโดนปลด นะครับแล้วก็ไปประชุมกันมาที่การก็เหมือนกันเจ้าหน้าที่เข้าใจผิด นะก็เอาป้ายมาติดไว้ว่าผมเป็นเจ้าพนักงาน นะเป็นพนักงานเจ้าหน้าที่อะไรต่างนะแล้วคุณก็โพสเองแสดงให้เห็นว่าคุณแสดงตนเป็นเจ้าพนักงานตลอดเวลาก็แสดงว่าคุณยังไม่โดนปลดและตอนนี้ตำรวจก็ตามที่ พีระพันธุ์หัวหน้าพรรค รวมไทยสร้างชาติรองนายกที่แต่งตั้งคุณว่าเมื่อไหร่จะเอาคำสั่งปลดมาส่งให้ตำรวจสักที ผมเชื่อว่าไม่มีคำสั่งปลดล็อก นะนักการเมืองไม่ว่าใครก็ไม่สามารถช่วยคุณได้นะครับคุณเจ๋งผมบอกว่าคุณก็เป็นเจ้าพนักงานเพราะถ้าคุณไม่เป็นเจ้าพนักงานคุณจะเข้าทำเนียบรัฐบาลได้ยังไงทำเนียบรัฐบาล ไม่ใช่ห้องน้ำสาธารณะใครๆก็เข้าได้ นะจะเข้าทำเนียบได้แม้กระทั่งนักข่าวยังต้องผ่านการตรวจตอน ต้องผ่านการตรวจมีบัตรอนุญาตอยู่ดีๆจะเข้าทำเนียบได้ยังไงผมยังเข้าทำเนียบไม่ได้เลย นะครับทำเนียบรัฐบาลเป็นที่อยู่ของนายกเป็นที่อยู่ของคณะรัฐมนตรี นะเพราะฉะนั้นถ้าคุณไม่ใช่ เจ้าหน้าที่ของรัฐที่ใกล้ชิดนักการเมืองคุณจะเข้าทำเนียบได้อย่างไรล่ะครับ นะมันฟังไม่ขึ้นหรอกครับว่าคุณโดนปลดแล้วเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันจบแล้วครับคุณ นะคุณเจ๋งนะผมว่าคุณลำบากในการสู้คดีคุณรับสารภาพจะดีกว่าไหมครับ แล้วก็ไม่ต้องไปข่มขู่อะไรใครไม่มีใครก็กลัวคุณหรอก นะคุณเป็นบุคคลสาธารณะเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐ เป็นนักการเมืองประชาชนเขาวิจารณ์ได้ถ้าพฤติกรรมของคุณต่างๆเนี่ยมันไม่สมเขาวิจารณ์ได้ศรีสุวรรณก็เหมือนกันวิจารณ์ได้เป็นบุคคลสาธารณะ นะครับก็จับไปเรียบร้อยแล้วตอนนี้ครับเท่าไหร่แล้ว1 2 3 4 5 คนแล้วตำรวจรายงานว่าเดี๋ยวก็จะจับเพิ่มขึ้น อันนี้แค่วงแรกนะเดี๋ยวจะมีวง2วง3วง4เขาบอกว่ามีการตบทรัพย์อีกเป็นจำนวนมากพี่น้องครับเข้ามาแล้วก็ กดไลค์กดแชร์กันด้วยครับพี่น้องครับ นะผมดูแล้วพวกมันไม่น่ารอด นะไม่น่ารอด นะงานนี้เป็นเรื่องที่สำคัญแล้วก็อยู่ในความสนใจของประชาชนพรุ่งนี้ผมก็มีให้สัมภาษณ์แต่เช้าช่องวันจะมาสัมภาษณ์ประมาณ 10 โมงเช้าที่สำนักงานและช่วงเย็นๆ6 โมง 7 โมงก็จะมีช่อง อะไร Standard เรื่องอะไรต่างนะครับความจริงก็มีหลายช่องนะจริงๆไทยรัฐก็เชิญพรุ่งนี้แต่ปรากฏว่าผมไม่สะดวกงานการมันก็เยอะ นะครับเราก็มาวิเคราะห์เจาะลึกกันทางช่องทนายคลายทุกข์นี่แหละครับ นะทุกแพลตฟอร์มครับตรงไปตรงมานะครับผมบอกเลยว่าคณะตบทรัพย์พวกนี้นะไม่น่ารอด ถึงแม้ศาลยังไม่ตัดสินแต่ผมดูแล้วแม่งไม่น่ารอดพยานหลักฐานแม่งนั่น ไม่ต้องไปวันที่จะไปฟ้องร้องใครแล้วเอาตัวให้รอดก่อนนะครับเชื่อผม มานี่แม่งก็สาวไส้กันเองจบแล้ว นะนายโด้โม้ข่าวนะครับ ก็เป็นผู้สื่อข่าวอาชญากรรมใครอยากไปดูช่องกับช่องนายโด้โม้ข่าวทาง TikTok 2 ทุ่มนะ ครับโดนกี่ปีครับ เจ้าพนักงานเรียกรับทรัพย์สินก็ประหารชีวิตครับโทษประหารชีวิตครับ ประหารชีวิตส่วนใครที่ไปร่วมมือกันก็รับโทษ2 ใน 3ก็จำคุกตลอดชีวิตครับ จุกรูครับ นะครับ เนี่ยนายโด้นักข่าวบอกผมยังเข้าทำเนียบไม่ได้เลยนะครับมันไม่ใช่เข้าง่ายๆนะทำเนียบเพราะฉะนั้นจะแบบบอกผมโดนปลดแล้วเข้าไปแอคอาร์ตสมาร์ทด็อกอะไรเนี่ยนะไม่ใช่เล่นตลกนะเจ๋ง นะครับมันจบแล้วครับ นะ นะครับ หวานเจี๊ยบครับโทษหนักจริงๆครับ ศรีสุวรรณหายไปไหนก็ไม่รู้แม่ไปไหนก็ไม่รู้ ศรีสุวรรณนี่ผมส่วนตัวผมมองฟังจากตำรวจแถลงข่าวแล้วผมคิดว่าศรีสุวรรณรอดยาก ต้องไปเอาเทวดามาว่าความเพราะอะไรมันมีหลักฐานมีทั้งเงินมีทั้งคลิปการสนทนาคลิปเสียงมันจบแล้วครับศรีสุวรรณก็มันจบแล้ว นะมันจบแล้วจากนักร้องตรวจสอบการทุจริตกลายเป็นนักตบทรัพย์ จบแล้วศรีสุวรรณ มันไม่มีโอกาสรอดนะครับ ฟังจากตำรวจพูดแล้วมันรอดยาก เอาเทวดาอะไรมาสู้คดียากครับมันชัดไปหมดแล้วมันจบแล้วนะยอมติดคุกไปฮะแต่ตอนนี้ปัญหาว่าจะมีคดีอื่นๆตามมาไม่เช่นฟอกเงินอะไรเนี่ยบ้านช่องบ้าน 5-6 หลังในหมู่บ้านเดียวกัน มีรีสอร์ทมีบ้านที่สุอะไรอ่ะพิษณุโลก ไปเจ้าศิระเจนจาคะเพื่อนผมสร้าง6 ล้าน มันจบแล้วมันเป็นเวรเป็นกรรม ใครก็แล้วแต่ที่มึงก่อกรรมทำเข็นไว้สุดท้ายแล้วแม่ก็ติดคุกทุกรายและไอ้พวกที่บอกว่ารักชาติรักแผ่นดินจนน้ำลายไหล เพราะเมืองไทยถูกตั้งคำถามถึงความไม่ปลอดภัยคนก็ไปขยากมาเที่ยวเข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับนะพี่น้องครับจะได้ถึงไปถึงหูนายกเศรษฐานะครับ ผมที่มาเป็นปากเป็นเสียงแทนประชาชนช่วยตอบคำถามด้วย นะแล้วก็ เวลาตอบคำถามเนี่ยไม่ใช่จัดอีเวนต์แถลงข่าวต้องเอาผลงานมาให้ดูด้วยครับ นะประชาชนเขาอยากดูผลงานเขาเหม็นขี้ฟันนานแล้ว นะฝากพรรคเพื่อไทยนะเขาเหม็นขี้ฟันเข้ามากดไลค์กดแชร์ครับพี่น้องครับ เปิดการมองเห็นกันให้เต็มที่หุ้นก็ตกหนักทุกวันครับนี่เขาบอกมาเนี่ยผมอ่านคอมเมนต์นะ นะครับหุ้นก็ตกครับ แม่งแย่ไปหมดนะ ในตลาดหลักทรัพย์นอกตลาดหลักทรัพย์แม่งชิบหายแย่ไฟแนนซ์ ประกาศขึ้นดอกเบี้ย นะการกู้เงินอะไรต่างๆใครจะซื้อบ้านซื้อรถยากไปหมดดอกเบี้ยก็แพง แต่แบงก์กำไรดีแต่คนไม่มีจะกินจะแดก เอาไงดีครับพี่น้องครับ นะ อันนี้นะครับฝากท่านนายกนะหุ้นก็ตกคนรวยแม่ง ก็แย่หุ้นก็ชิบหายนะคนจนก็ไม่มีจะกินจะแดกกัน นะครับระบบการเมืองไม่เสถียร พรรคก้าวไกลก็จะโดนยุบอีก 90.99.99 โดนยุบแน่ เพราะว่าเมื่อศาลรัฐธรรมนูญมีสั่งแบบนี้ปุ๊บเนี่ยก้าวไกลก็ไม่รอด อันนี้เราพูดกันตรงไปตรงมานะครับผมเองก็เลือกก้าวไกลมานะแต่ผมอยากจะฝากไปถึงก้าวไกลนะครับว่า ยังไงไงเขาก็ยุบพรรคก้าวไกลแน่เพราะฉะนั้นสิ่งที่ก้าวไกลต้องทำคือตั้งพรรคใหม่เตรียมคนรุ่นใหม่ไว้มาเป็นหัวหน้าพรรค มาเป็นสสใหม่เพราะว่าคนเก่านี่ก็ต้องหายไปหมดเลยประมาณ40กว่าคนเนี่ยหายเกลี้ยง ต้องสาบสูญแน่นอนเลยครับ เพราะว่าธงมันเป็นอย่างนั้นอ่ะ พอศาลสั่งยุบพอสั่งยุบปุ๊บเนี่ย มันก็ตัดสิทธิ์ทางการเมืองกรรมการบริหารพรรค10 คนก็ไปหมดคนดังๆเนี่ยพิธาก็เรียบร้อยครับ นะไม่สามารถจะมาเป็นอะไรได้แล้ว นะเพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างแม่งแย่หมดเข้ามาแชร์ด้วยครับแชร์ไปถึงนายกด้วยนะครับ หนักครับตอนนี้ครับ นะแล้วก็หนี้ในระบบก็แก้ไม่ได้การทวงหนี้ก็หนัก รัฐบาลก็ไม่รู้จะแก้ยังไงหมดปัญญาครับวันๆพูดอย่างเดียวครับเศรษฐกิจแย่เศรษฐกิจตกต่ำ 1.8 รัฐบาลนี้จะเป็นรัฐบาลที่แย่ที่สุด เศรษฐกิจตกต่ำที่สุด ตั้งแต่มีรัฐบาลมานะครับเอาลุงตู่มาบริหารดีกว่านะครับลุงตู่อยู่ไหนตอนนี้ถามว่าลุงตู่ อยู่ไหน ลุงตู่อยู่นี่นะครับตอนนี้คนก็ถามหาลุงตู่ครับ ลุงตู่มาทำดีกว่า ถึงแม้จะมองว่าเป็นเผด็จการทหารหรืออะไรต่างแต่ผมว่านะเขาก็ยังกล้าคิดกล้าทำกล้านำนะไม่มีนโยบายประชานิยมไอ้นี่ก็ลดไอ้นี่ก็แจกไอ้นี่ก็เป็นหนี้ก็ไม่ต้องใช้พักชำระหนี้ นะนโยบายเหมือนกับส่งเสริมให้คนโกงหรือเปล่าคนเบี้ยวหรือเปล่า นะครับนี่นะครับก็ผมเป็นปากเป็นเสียงแทนพี่น้องประชาชนสิ่งที่ผมพูดในแม่งเรื่องจริง อะไรที่แม่งไม่ใช่เรื่องจริงก็ช่วยตอบด้วย นะครับ นะครับเนี่ยใครๆก็บอกว่าลุงตู่ยังดีกว่าอย่างน้อยยังแจกคนละครึ่ง นะครับไม่มีการคดไม่มีการโกง นะลุงตู่ยังชัดเจนกว่า นะครับนะ แอปกระเป๋าตังค์ดีที่สุดครับ นะ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย สถานการณ์การเมืองตอนนี้มันก็ทำให้บ้านเมืองเราชิบหายกันเนี่ย นะวันๆไม่มีหาเลยนักร้องแม่ก็ บางคนแม่ก็ตบทรัพย์ นะ บางคนถูกกล่าวหาว่าตบทรัพย์เช่นพี่ศรีพี่เจ๋งอย่างเงี้ยโดนกล่าวหาว่าตบทรัพย์หลักฐานแม่งก็แน่นพี่ศรีแม่งก็หายหัวไปแล้ว นะครับนักร้องแม่งก็กลายเป็นนักตบทรัพย์ไป นะพี่เจ๋งก็กลายเป็นนักเคลียร์ไป นะนักน้องตูนเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐก็กลายเป็น นักทวงหนี้ไปทวงหนี้ท่าน อะไรวะ ท่านอธิบดีกรมการข้าวทิบดีโจนะ คอร์รัปชันแม่งก็เต็มบ้านเต็มเมืองไปตรงไหนแม่งก็มีแต่การคดการโกงงดนะประเทศชาติแม่งจะอยู่กันยังไงวะ พี่น้องครับเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์กันนะครับ รายการพี่เดย์นี่แม่งจะเหลือรายการเดียวแล้วที่จะมาคุยเรื่อง อะไรที่ประเทศชาติแม่งจะได้ประโยชน์